อ่าโอเคนะครับ คนนี้จีวะพับกบ <laughs> ไม่ใช่ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง Channel YouTube Isuzu by โนบิตะเนาะวันนี้พี่โนบิตะก็ยังอยู่ที่โชว์รูม Isuzu ตังปักวารินชำราบเหมือนเดิมเลยเนาะเดี๋ยวมาดูรถกันที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้ดูกันเนี่ย มันเป็นรุ่นอะไรมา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  บอกตรงว่า สีนี้ คนจองเยอะ คนซื้อเยอะ เออ ขายดีเทน้ำเทท่าด้วย มาดูกันครับ เชิญ อ๋อจะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ ที่พี่โนบิตะคุงจะถ่ายให้ดูกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา แปดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเนาะถ้าเป็นสีดั้งเดิมนะครับ สี อะไรล่ะ สีขาวใช่ไหมครับ สีขาวก็จะเป็น แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับ เพราะว่าสีเมทัลลิกเราบวกมา เจ็ดพัน บาทเนาะเพื่อนๆเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวน้องเขาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง แหม วันนี้เทาแลมโบ ลงช่องนี้ สองคันแล้วนะอ่ะมาดูกันครับมา ด้านบนนะครับเขาก็จะเป็นเสาอากาศแบบมาตรฐานเลยนะครับ เสาอากาศแบบสั้นเหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระจกบังลมหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเงียบ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนนะครับ ซึ่งใบปัดน้ำฝนของน้องเขาก็จะเป็นแบบ built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดแบบ blade type นะครับ สะอาดหมดจดเงียบยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ ปรับจังหวะนะครับ ปรับจังหวะเออ ปรับตั้งเวลาได้จ้า ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ฝากระโปรงหน้านะครับ ที่มีการ ยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับแอโรไดนามิกทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง รับกับโป่งซุ้มล้อด้านข้างกันอย่างลงตัวเลยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟหน้านะครับ ชุดไฟหน้าก็จะเป็น Isuzu Vision by แอล อี ดี ปรับระดับสูงต่ำได้ สี่ ระดับนะครับ โดยมีเลนส์โปรเจคเตอร์นั้นนะครับ ควบคุมทิศทางของแสงนะครับทำให้ลำแสงพุ่งตรงนะครับ ไม่กระเจิงนะครับ มาพร้อมกับ ไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกัน แล้วก็มี Follow Me Home มาให้นะครับ แล้วก็ผสานการทำงานของ Built-in Multi-Functional Daylight นะครับ ไฟสำหรับขับขี่เวลากลางวัน แล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในเวลาค่ำคืนไม่แยงตานะครับ ไม่รบกวนสายตาคนอื่นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ ลักษณะ shape การจัดวางนะครับ ก็จะเป็นแนวนอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอัมพันธ์นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ที่ให้ความสว่างชัดเจนเมื่อฝนตกหรือหมอกลงจัดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกันชนหน้าวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับเนี่ยดูหรูหราไฮโซนะครับเนี่ยต่อมานะครับก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ double dimension นะครับแบบ two-tone สี two-tone นั่นแหละนะเป็นสี dark grey นะครับสีเทาตัดโครเมียมเพิ่มความหรูหราพร้อมกับมีโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่สีโครเมียมเพิ่มความเท่นะครับดูลงตัวดูมีชาติตระกูลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับการเคลือบ Kevlar มาให้นะครับเนี่ยเพิ่มความหรูหราเท่นะครับเหมือนกับว่าเรากำลังเขียนคิ้วให้เขาเลยนะครับรับกับช่องดักลมด้านล่างกันอย่างลงตัวนะนี่เห็นไหมเดี๋ยวดูนี่ครับ พี่โนบิตะยังชอบรุ่นนี้อยู่เลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถเป็นเมื่อไหร่ค่อยซื้อพี่ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที โอ้โห ก็ถือได้ว่าเทียบเท่าเครื่อง สามพัน ได้ เออ แรงนะ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความประหยัดน้ำมัน เออ ตกหลุมรักแล้วสิ <laughs> มามา ต่อมานะครับก็จะเป็นอักษร Cab โฟร์นะครับ สีโครเมียม เพิ่มความหรูหรานะครับเนี่ย ส่วนต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก สองชั้นนะครับ พร้อมกับคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สที่มีการออกแบบจุดยึดปีกนกให้สูงขึ้นนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบังคับทิศทางควบคุมรถได้ง่ายทุกสถานการณ์นะครับ มาพร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship นะครับ กระจายน้ำหนักได้สมดุล โดยเครื่องยนต์นะครับจะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อนะครับ และเฟืองท้ายให้ทำงานสัมพันธ์กันเพื่อการขับขี่ที่ราบรื่นและง่ายดายนะครับ แล้วก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดให้มาที่ หกจุดศูนย์ นะครับ ทำให้เราเลี้ยวได้ง่ายนะครับ คล่องตัวนะ ต่อมานะครับในเรื่องของแชสซีนะครับ ก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษนะครับ แล้วก็ ขึ้นรูปด้วย Reinforce นะครับ แข็งแกร่งทนทานนะครับ ซับแรงกระแทกรองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้น พร้อมกับเพิ่ม cross member นะครับ แล้วก็ลดอาการบิดตัวด้วย cross section นะ ต่อมานะครับ เบอร์ยางก็ไม่น้อยหน้าเลย เบอร์ยางเขาก็มาพร้อมกับ ยางเบอร์เท่าไหร่เอ่ย สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ เป็นล้ออลลอยสี two-tone ปัดเงาขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ตามสไตล์เกรด Z ตัวเตี้ยเลย โอ้โห ให้ความเท่มาก สะดุดตาจริงๆ พี่น้อง ระบบเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนนะครับ พร้อมกับคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่ล้อหน้านั่นเองจ้ะ กันชนนะครับ กันชนหน้าเนี่ยก็สามารถเสริมได้นะครับ ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษนะครับถ้าเราอยากเสริมนะบันไดข้างนะครับไม่มีมาให้เนาะก็ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ได้ครับ ไม่ผิดกติกานะครับเพื่อนๆนะ ต่อมานะครับ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับองศามุมมอง แล้วก็พับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวนะครับ เห็นชัดทั้งมุมกว้าง แล้วก็เวลาขับขี่นั่นเองจ้ะต่อมานะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถดูกลมกลืนนะครับ เปิดปิดง่าย อันนี้เขาไม่ได้ล็อกให้พี่โนบิตะนะพี่โนบิตะบอกว่าพี่โนบิตะจะทายนะเขาก็เลยไม่ล็อกอ่ะต่อมานะครับ ก็จะเป็น B-pillar นะครับ เสาข้างประตูตกแต่งด้วยสติกเกอร์ดำ Black Out Film เพิ่มความเท่สะดุดตาอ่าต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟเบรกนะครับ ชุดไฟเบรกของน้องเขาก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบหลอด แอล อี ดี นะครับ ไม่แยงตาไม่กวนสายตาเพื่อนร่วมทางนั่นเอง ต่อมานะครับกระบะท้ายนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระนะครับอ่าแล้วก็ลดโอกาสเกิดสนิมนะครับ แล้วก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี Ultra High Tensile นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ รับกับตัวโครงสร้างห้องโดยสารนะครับ ซับแรงกระแทกลดอาการบิดตัวด้วยเพื่อนๆนะ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนหลังนะครับ ระบบกันสะเทือนหลังก็จะเป็นแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีนะครับ แหนบหลังแบบ long span นะครับ เป็นแหนบสองแผ่นประกบคู่แบบนี้เลยนะครับ เป็นแหนบใต้เพลาสำหรับรุ่นความสูงมาตรฐานนะครับยางอะไหล่ก็ให้มาเบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวแชสซีนะครับแชสซีด้านหลังก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษนะครับ รองรับแรงบรรทุกนะครับเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเหล็กธรรมดานะครับ ระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นั่นเองนะครับ โอ้โหยัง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 ชอบล้อแม็กเขาอยู่เลย <laughs> ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดไฟท้ายนะครับ ชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Dual Sonic แอล อี ดี แบบ Clear Lens นะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนหน้าตรงนี้ก็จะเป็นขอบสีเงินใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นไปก็จะเป็นสีเทาเข้ม เพิ่มความหรูหราเท่เหนือระดับนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดไฟหรี่ไฟเบรกในโคมเดียวกันนะครับ เมื่อเราเปิดไฟหน้าแล้ว ไฟตัวนี้ก็จะติดคู่กันเลย แล้วก็จะเห็นความสวยงามในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันไฟถอยหลังมีมาให้นะครับ ต่อมานะครับกันชนท้ายก็จะเป็นแบบแยกชิ้นนะครับ ก็ออกแบบให้ขึ้นรถลงรถได้ง่ายนะครับเนี่ยไม่ไม่ลื่นตกนะ แล้วก็มีอักษรเกรดแซดนะบ่งบอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดในตัวเตี้ยแล้วนะแล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ ดี ที ไอ นะครับ ตัว ไอ สีฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มือเปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมกับมี Built-in Safety Camera นะครับ กล้องมองภาพขณะถอยจอด เพิ่มความมั่นใจในการเข้าถอยจอดนะครับ เมื่อมีสิ่งกีดขวางอะไรครับ เช่นสุนัขแมว กระถางต้นไม้อะไรประมาณนี้ก็จะแสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็จะเป็น อักษร Isuzu D-Max นะครับ สีโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ dealer นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยว่าเราอยากได้รุ่นไหนนะครับ สนใจรุ่นไหนก็โทรเข้ามาเลยนะ เออ ไม่ต้องโทรหาพี่โนบิตะนะ พี่โนบิตะไม่ใช่เซลล์นะฮะ พี่คนแค่รีวิวเฉยๆ มา มาดูภายในกันเร็ว อ่า สบาย ภายในนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยสีกันเมทัลลิกนะครับ พร้อมกับมือเปิดประตูสีเงินซาตินนะครับ เพิ่มความหรูหราแล้วก็เปิดปิดประตูได้ง่ายด้วยนะครับ ประตูหน้านะครับ ประตูหลังเนี่ยก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่นะครับ ก็เก็บเสียงได้เงียบสงัดมากขึ้นเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับการตกแต่งบุนุ่ม soft touch นะครับ ที่บริเวณแผงข้างประตูเดินด้วยตะเข็บเพิ่มความหรูหรานะครับ ใส่ใจในทุกรายละเอียดตัดเย็บด้วยวัสดุพิเศษนะครับ อ่าแล้วก็มาพร้อมกับที่พักแขนตรงนี้ทำให้ข้อศอกไม่ด้านนั่นเองเพื่อนๆอ่ามานะครับก็จะเป็นสวิตช์ ชินล็อกนะครับอ่าถ้าเราสงสัยว่าเราเปิดประตูรถไม่ได้เนาะให้เราดูตรงนี้นะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นนะครับก็เปิดได้ ถ้ามันล็อกปุ๊บอ่าอาจจะสาธิตให้ดู ถ้ามันล็อกนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้ ป้องกันเด็กนะครับ เปิดประตูรถเราโดยไม่ตั้งใจโดยพลการนะครับ เด็กเดี๋ยวนี้มันซุกซนแหละเพื่อนๆอ่าดันกลับนะ ต่อมานะครับก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หยิบจับสะดวกใช้งานง่ายนะครับถึงไหนถึงกันแหละ เอาน้ำไป เยอะๆเลย <laughs> อิ่มให้หนำใจไปเพื่อนๆ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพงนะครับลำโพงรุ่นนี้ให้มา แปด ตัวนะครับ รวม roof speaker นะครับลำโพงพิเศษติดตั้งบนเพดานนะครับ ให้มิติเสียงที่สมจริงนะครับ ต่อมานะครับในรุ่นสี่ประตูนะครับ ก็จะมีการออกแบบจุดยึดเข็มขัดนิรภัยที่นั่งตอนหลังใหม่นะครับ เพิ่มความปลอดภัยทุกที่นั่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งหนังสังเคราะห์นะครับ เนี่ยหนังสังเคราะห์เดินด้วย ตะเข็บสีเทานะครับ เพิ่มความหรูหราแล้วก็เป็น layer เป็นลายคลื่นแบบนี้เลยนะครับ นั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็สามารถ ปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระนั่นเองนะครับอ่า ขออนุญาตเข้าไปดูกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีกระเป๋าสี่มิตินะครับ กระเป๋าของโดราเอมอน เฮ้ย กระเป๋าของ Isuzu ไม่ใช่ของโดราเอมอน <laughs> เอาไว้เก็บเอกสารนะครับ สมุดแฟ้มได้เนาะต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ยู เอส บี Charger นะครับ แรงดันไฟนะครับ ห้า โวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ก็จ่ายกระแสไฟได้เพียงพอนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้เต็มภายในอึดใจเดียว แล้วก็มาพร้อมกับช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้นะครับ ตกแต่งด้วยสีเงิน อ่าแล้วก็ใส่ของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับลองเพื่อนๆดูนะ นี่อ่ะโฟกัสแล้วอ่ะนี่ก็จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงเสียงแหลมหรือ roof speaker นะครับ ให้มิติเสียงที่สมจริงเต็มอิ่มนะครับ เต็มอรรถรสในการฟังเพลงเลยนะแล้วก็มาพร้อมกับไฟในเก๋งนะครับ พร้อมระบบหน่วงเวลานะครับ เนี่ย ไฟส่องสว่างก็ให้ความสว่างที่ชัดเจนนะครับ ใช้อ่านหนังสือก็ได้ครับ กินข้าวบนรถก็ดี ต่อมานะครับ Assist Grip หรือมือจับนะครับ ก็ให้มา สาม ตำแหน่ง สาม จุดนะครับ บริเวณที่นั่งตอนหลังก็ออกแบบให้จับขึ้นรถง่ายนะครับ แล้วก็มีนี่ครับอ่ะเดี๋ยวดู นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เลยนะครับ ตะขอเกี่ยวไม้แขวนผ้านะครับ มีมาให้เนาะเพื่อนๆเนาะอ่าแขวนผ้าแขวนเสื้อ เออก็แขวนเสื้อผ้าแล้วนั่นแหละเออ แขวนได้นะครับ แขวนได้ น่าจะใส่ได้สอง ไม้แขวนพร้อมๆกันเลยนะเนี่ย ไปไปดูส่วนต่อมาบ้าง อ่าส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นสวิตช์นะครับกรอบบริเวณ สวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีดำเงา piano black นะครับ เพิ่มความหรูหรามาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของสวิตช์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ L กับ R ก็จะเป็นสวิตช์ปรับองศามุมมองของกระจกมองข้างนะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์พับกระจกนะครับเนี่ยต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ ป้องกันมิให้เด็กเปิดประตู เอ้ยไม่ใช่เพื่อนๆ เปิดกระจกนะครับ ฝั่งผู้โดยสารเล่นโดยไม่ตั้งใจเนาะเด็กก็ซุกซนตามภาษาเด็กน้อย <laughs> ต่อมาก็พร้อมกับ มี central lock มาให้นะครับเนี่ยใช้งานง่ายครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ One Motion Unlock นะครับปลดล็อกประตูรถแบบจังหวะเดียว แล้วก็ Catch Unlock นะครับปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อ Airbag คู่หน้าทำงานแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติได้นะครับ พร้อมกับระบบป้องกันกระจกไฟฟ้าหนีบนะครับ Window Jam Protection นะครับอ่าอันนี้ก็กระจกฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้าย ผู้โดยสารตอนหลังขวา ผู้โดยสารตอนหลังซ้ายนะครับที่เท้าแขนก็นุ่มๆสบายๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมกับช่องสอดเอกสารมาให้ ลำโพงคู่หน้านะครับ ก็ให้ขนาดใหญ่พิเศษมาเลย full size หกคูณเก้า นิ้ว ให้มิติเสียงที่สมจริงเต็มอิ่มเต็มอรรถรสในการฟังเพลงนะครับ ต่อมานะครับเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีนี้เลย นี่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 เพื่อนๆดู ขนาดรุ่นความสูงมาตรฐานนะยังไม่น้อยหน้าเพื่อนๆคันอื่นเลยเนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Cool Max นะครับที่ช่วยลดการสะสมความร้อนได้ดีกว่าเบาะทั่วไปนะครับ นั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนะครับโอ้ปีกตัวเบาะก็โอบกระชับนะครับเนี่ยเหมาะกับทุก body ของเราเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ วี เอ ซี นะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับ นั่งสบายเออไม่เจ็บก้นนะครับเนี่ยเวลารถตกหลุมตกอะไรสักอย่างครับ ตกหลุมตกบ่อนะครับ แต่ไม่ใช่บ่อน้ำนะ บ่อบนถนนนะครับ แต่ว่าบ่อลึกเนี่ยยิ่งอันตรายแหละ ขับระวังระวังหน่อยนะ <laughs> เพราะว่า เอ วี เอ ซี เนี่ยมันก็แค่ช่วยรับแรงสั่นสะเทือนไว้ให้แค่นั้นเอง <laughs> นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเข็มขัดนิรภัยนะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าก็จะเป็นแบบปรับสูงต่ำได้สี่ระดับนะครับเนี่ยตามความสูงเลยนะครับเนี่ยพี่โนบิตะก็สูงเท่าไหร่ก็ปรับเลยนะครับพร้อมกับระบบดึงรั้งกลับแล้วก็ผ่อนแรงอัตโนมัติมาให้นะครับเนี่ยนะครับใช้งานง่ายครับ ตัวเข็มขัด ตัวเบาะนะ ตัวเบาะคู่หน้า <coughs> พูดไปแล้วนี่เออตัวเบาะนะ ตัวเบาะฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยเนาะก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเนี่ยเนี่ยตามความสูงเราเลยนะ สูงกี่เซนก็ปรับเท่านั้นแหละครับ <laughs> ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของที่วางขวดน้ำด้านหน้านะครับ ให้ลมแอร์เนี่ยเป่าทำความเย็นนะครับทำให้เครื่องดื่มหรือช็อกโกแลตเย็นได้ภายในอึดใจเดียวครับ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี นะครับเขาก็มีมาให้นะอ่านะครับ เวลาเราขับรถในสภาวะถนนลื่นนะครับ หรือช่วงที่ฝนตกนะครับเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยควบคุมการทรงตัวได้ง่ายนะครับ ถ้าเราเปิดไว้นะ แต่ถ้าเราปิดนะครับ เราก็จะสูญเสียการควบคุมนะครับทำให้รถเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ ก็คือรถแหกโค้งอะไร ก็แนะนำให้เปิดไว้ดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ ต่อมาก็มาพร้อมกับสวิตช์ ปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับศูนย์นะครับก็จะเป็นระดับปกติเลยสภาวะปกตินะครับหนึ่ง สอง สามก็เป็นระดับการบรรทุกหนักนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บเหรียญนะครับเก็บกุญแจได้เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับเนี่ยครับตัวคลัตช์แป้นเบรกคันเร่งนั่นเองนะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นแบบกุญแจบิดสตาร์ทได้ทันทีเลยนะครับมาพร้อมกับระบบ Immobilizer นะครับระบบตรวจสอบรหัสกุญแจนะครับป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจปลอมพร้อมกับมีสัญญาณการขโมยมาให้ด้วยเออเพิ่มความอุ่นใจช่วงนี้ยุคข้าวยากหมากแพงเนาะนี่ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการตกแต่งแผงหน้าปัดนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุบุนุ่ม soft touch นะครับเพิ่มความหรูหราด้วยตะเข็บสีเทานะครับใส่ใจในทุกการออกแบบจริงๆเห็นไหมเนี่ยโอ้ นุ่มนะครับเนี่ยนุ่มๆเนี่ยพี่โนบิตะลองกดให้ดูเลย <laughs> ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ มาตรวัดนะครับมาตรวัดรุ่นนี้ก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับจอแสดงผลการขับขี่ขนาดใหญ่ สี่จุดสอง นิ้วอ่านค่าง่ายชัดเจนนะครับบ่งบอกทริป A ทริป B อุณหภูมิหม้อน้ำเวลาวันที่นะครับปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับความเร็วรถ ล่างสุดก็จะเป็นไฟเตือนนะครับตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดรอบนะครับวัดความเร็วรอบเนาะตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดความเร็วหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะครับเดินด้วยตะเข็บสีเทาออกแบบให้จับกระชับบังคับทิศทางรถได้ง่ายนะครับปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกตามสรีระของเราได้เลยนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์มัลติฟังก์ชันนะครับซ้ายมือของพี่โนบิตะคุงก็จะเป็น สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับเพิ่มลดเลือกโหมด เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับเพิ่ม ลดเสียงแล้วก็ ปิดเสียงได้ด้วยเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์สั่งการนะครับระบบแฮนด์ฟรีนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธนะครับคนโทรเข้ามาก็กดรับสายได้เลยโดยหน้าจอเนี่ยจะบอกชื่อกับเบอร์โทรติดต่อเรามาให้นะครับก็เวลาขับขี่เราก็กดรับได้เลยนะครับคุยจบก็วางสายไปแล้วก็มาพร้อมกับคำสั่งเสียงตรงนี้นะครับถ้าเป็น Android นะครับก็จะสั่งการ Google Assistant ได้นะครับถ้าเป็น iOS นะครับก็จะเป็น Siri นะครับแล้วก็คอตัว V ก็จะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับใครอยากแปลงพวงมาลัย มิว เอ็กซ์ ที่มันสวยกว่านี้แปลงได้ครับไม่ใช่ปัญหา <laughs> นะครับ ต้องคำนึงถึงด้วยนะว่าสไปรอนเนี่ยใส่ด้วยกันได้นะไม่ใช่ว่าใส่ซีซัวนะครับเพื่อนๆนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นสวิตช์ Cruise Control นะครับเนี่ยเวลาเราไปต่างจังหวัดเซตค่าความเร็วไว้อ่า สมมุติว่าพี่โนบิตะจะไป ชลบุรีนะครับ ไปทำงานแล้วเนี่ย พี่โนบิตะก็ขับรถกลับไปทำงานใช่ไหมพี่โนบิตะจะเซตความเร็วที่ แปดสิบ ใช่ไหมครับอ่า ก็เปิดระบบตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงนี้ครับ ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ เปิดปุ๊บ มันก็จะแสดงขึ้นมาว่าเราเปิดระบบการทำงานของเขาแล้วอ่าเราก็เลือกความเร็วที่เราต้องการเลย จะเอา แปดสิบ นะครับ หรือ หกสิบ ก็ได้ แต่ความเร็วที่เหมาะสมในการขับขี่ก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปอ่าแล้วก็เป็น สวิตช์ ควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ปรับตั้งค่าได้ ถ้าเราจะยกเลิกระบบ Cruise Control ล่ะครับ ก็ให้เราแตะเบรกหรือ Cancel ก็ได้ทำได้ สอง แบบเลยจ้า ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบความบันเทิงนะครับ ระบบความบันเทิงก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับ แบบมีสายก็ใช้ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาเนาะอ่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วอ่าต่อมานะครับก็มาพร้อมกับระบบปรับความเย็นนะครับ ระบบปรับความเย็นก็จะเป็นแบบปรับทิศทางลม สาม รูปแบบนะครับ ก็จะมี เลือกตำแหน่งลมตรงนี้ครับอ่า เลือกทิศทางลม สาม รูปแบบเลย ก็ออกใส่ตัวออก สอง ระดับลงพื้นนะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ไล่ฝ้าที่บริเวณกระจกหลัง สวิตช์ปรับความเร็วของพัดลมแอร์นะครับ off ไปดีกว่า ต่อมานะครับก็จะเป็นสวิตช์ เอ ซี นะครับสำหรับใช้ เปิดปิดระบบทำความเย็นนะครับ หรือเปิดปิดน้ำยาแอร์นั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ปรับน้ำยาแอร์นะครับ ปรับตามความเหมาะสมเลย ชอบเย็นจัดก็ปรับสุดนะ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับ อากาศหมุนเวียนรับลมภายนอกเข้ามานะครับ ก็หมดห่วงครับ มี High Efficiency Filter นะครับ ที่สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ Socket นะครับ กระแสไฟที่เขารองรับให้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ เสียบกล้องติดรถยนต์นะครับได้เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับสำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์ เสียบต่ออุปกรณ์บันเทิงภายนอกได้นะครับ แฟลชไดรฟ์ iPod iPhone ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นถาดวางของนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ระบบ เอช ดี ซี นะครับสำหรับควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ มีประโยชน์มากครับ เวลาเราขับรถ ลงทางลาดชันนะครับ ขึ้นเขาลงเขานะครับ สบายบื้อเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ออกแบบให้เข้าเกียร์ง่าย เต็มอารมณ์สปอร์ตฉับไวนะครับ พร้อมกับเกียร์โอเวอร์ไดรฟ์สองตำแหน่งที่เกียร์ ห้า และเกียร์ หก นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมันสูงสุดทำงานสัมพันธ์กับระบบ Genius Sport Shift นะครับ ระบบช่วยแนะนำการเปลี่ยนเกียร์นะครับทำให้เราเปลี่ยนเกียร์ในรอบและความเร็วที่เหมาะสมนะครับ พร้อมกับเพิ่มความมั่นใจในการเข้าเกียร์ถอยหลังในตำแหน่งที่ถูกต้องด้วย Reverse Ring นะครับทำให้เราเข้าเกียร์ถอยหลังไม่ผิดพลาด พร้อมกับมีภาพนะครับจากหน้าจอแสดงผลขึ้นมานะครับ มันก็จะมีเส้นกะระยะเลนไกด์ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บของตรงนี้มาให้นะครับ ใช้เก็บอะไรได้เนี่ย เก็บใบแจ้งหนี้นะครับ สมุดรับประกันอะไรเล็กๆน้อยๆไปหมดเลยนะ ล่างสุดก็จะเป็น กล่องเก็บคู่มือนะครับ เวลานำรถเข้าเช็คระยะก็หยิบจับสะดวกใช้งานง่ายนะครับเนี่ยสมุดรับประกันมันก็จะรวมอยู่ในกระเป๋าคู่มือและเอามาไว้นี่เลยสบายครับ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยครับ ไฟอ่านแผนที่สองตำแหน่งใช้งานง่ายครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บแว่นตานะครับเนี่ยเก็บแว่นกันแดดเก็บแว่นอ่านหนังสือได้หมดเลยเนี่ยพี่โนบิตะเก็บให้ดูปึ๊บเนี่ยเก็บแล้ว อ่าโอเคออกมาครับ ใช้งานง่ายครับ อรรถประโยชน์มากๆปึ๊บ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ กระจกมองหลังนะครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนได้นะครับ เมื่อเวลาปกตินะครับ การปรับก็จะชี้ไปข้างหน้า เมื่อเวลาลดแสงสะท้อนผลักเข้ามาหาตัวเราได้เลยนะ ปึ๊บ ต่อมานะครับก็จะเป็นกล่องเก็บของนะครับ ตรงนี้แบบมีฝาปิดใช้เก็บสมุดบุ๊กแบงค์นะครับใบขับขี่กระเป๋าตังค์ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยก็มาพร้อมกับม่านบังแดดด้านหน้านะครับ ทั้งกระจกฝั่งผู้ขับขี่ผู้โดยสารให้มาครบเลย แล้วก็มีไฟส่องสว่างสวยงามกิ๊กๆมาให้ โอเคเนาะ ไปไปพูดถึงระบบความปลอดภัยของน้องแซดคันนี้กันครับไปเชิญครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเพิ่มแรงเบรก บี เอ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส นะครับ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัยมีมาให้สัญญาณการขโมยนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า สอง จุดนะครับ แล้วก็ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ระบบไฟหน้า Follow Me Home กล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัยมีมาให้นะครับ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ที ซี เอส นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอส เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอส ดี ซี นะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่ให้มาครบถ้วนแบบจุกๆนะครับอ่าเสียดายว่ะ ไม่มีเกียร์ออโต้ <laughs> อ่ะโอเค หวังว่าปีนี้น่าจะทำนะพี่น้องนะอ่ะโอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ เร็วๆนี้อาจจะไปเชียงใหม่แล้วนะ ไม่แน่เหมือนกันนะ พี่โนบิตะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไปหรือเปล่าด้วย <laughs> อ่ะโอเคครับ บ๊ายบายครับ